วันนี้เป็นวันที่ต้องถูกจารึกลงหน้าประวัติศาสตร์ เพราะว่าวันนี้เป็นวันที่ Project XL นั้นอัปเดต แล้วก็เป็นวันที่ทำให้ชายฉกรรจ์หลายๆคนนั้นต้องหลั่งน้ำตาออกมา ถามว่าเป็นเพราะความปลาบปลื้มหรือว่าอะไร เปล่า ผลปีศาจแม่งโดน nerf ต่างหาก ฮัลโหลครับก็สวัสดีกันด้วยนะครับทุกคน วันนี้ก็กลับมาพบกับผมกันอีกแล้วนะครับ ในเกม Project XL นั่นเองนะครับ ก็ไม่ได้เจอกันตั้งหลายวันเลยนะกับเกมนี้เนี่ย เพราะว่ามันเพิ่งอัปเดตนั่นเองนะ แม่งกว่าจะอัปเดตโคตรนานเลย แต่ก็อัปเดตมาแล้วนะครับ ตอนนี้เนี่ย การอัปเดตของมันเนี่ยก็เป็นการ balance เกมซะส่วนใหญ่นะครับ แล้วก็ add หมวกเข้ามา สองสาม อย่าง แล้วก็ฉายาใหม่นิดหน่อยนะ บวกกับผล Gura แล้วก็ระบบ Xbox ที่ดีขึ้น ซึ่งมันไม่ได้เกี่ยวอะไรกับผมเลยนะว่า Xbox เนี่ย ก็ถ้าเกิดใครอยากดูอัปเดตทั้งหมดเนี่ยก็ไปดูกันได้เลยครับนี่นะครับทุกคนอย่างที่ผมบอกไปนะครับเขา nerf ผลปีศาจแล้วก็ดาบเยอะแยะเลยนะ <laughs> บางคนก็เศร้าเสียใจที่ผลปีศาจตัวเองโดน nerf นะครับ ผลเงาโดน nerf skill E นะครับชูซุยโดน nerf ผลปิกะ แต่อันนี้เนี่ย nerf โกโลนะ ผลปิกะกับผลโกโลเนี่ยโดน nerf หนักมาก ไอผลปิกะที่เวลาเราตีแล้วมันทำให้มองไม่เห็นนะก็โดน nerf เหมือนกันนะ ไม่รู้ nerf ยังไงนะทำให้มองไม่เห็นแป๊บเดียวหรือเปล่า แต่ถ้าเกิดมองไม่เห็นแป๊บเดียวนี่มันน่ารำคาญมากเลยนะแบบอยู่ดีหน้าจอก็ดับแล้วก็กลับมามีมองเห็นนะอะไรประมาณนั้นนะเหมือนจอกระพริบอะครับแม่งไปเทคกันเลยทีเดียวคราวนี้ แล้วก็มีฟีเจอร์การจ่ายเงินให้เพื่อนใหม่นะครับนี่ไง มันจะอยู่ใน setting นะเขาบอก แล้วก็คนที่โดนแบนทั้งหมดเนี่ยเขาปลดแบนให้แล้วนะครับ แล้วเขาก็บอกอีกว่าเขาจะไม่แบนคนที่โกงกันในเกมอีกแล้ว เขาจะไม่มีการแบนเรื่องการโกงกันในเกมแล้วนะครับ ก็ระวังกันด้วยนะ ถ้าเกิด แบบเป็น trade ของกับใครเนี่ย แล้วเขาทำท่าทางแบบเอ้ยเดี๋ยว record เอาไว้ไม่ต้องกลัวถึงโกงก็เอาไปส่งแอดมินได้อะไรประมาณเนี้ย ก็ไม่ต้องไปเชื่อแล้วนะ เพราะแอดมินเขาไม่แบนคนโกงแล้วนะครับ อย่างที่เห็นเนี่ย แล้วก็อัปเดตแก้บั๊กนิดหน่อย แล้วก็ฉายาใหม่อย่างที่ผมบอกนะครับ ก็กลับเข้ามาในเกมกันเลยครับทุกคน วันนี้เนี่ย ก็อย่างที่รู้ๆกันนะครับ ผมก็จะมาใช้ผล Gura ให้ดูนะ แล้วก็อธิบายอัปเดตคร่าวๆซึ่งผมทำไปแล้วนะครับ ก็อย่างที่บอกไปนะว่าเกมมันอัปเดตนานมาก ผมก็เลยไม่ค่อยได้ทำคลิปเกี่ยวอะไรกับเกมนี้นะครับ ก็ จะให้ผมทำอะไรอะเข้ามาไล่ตีคนให้ดูครับ ก็ผมก็ไม่อยากทำแบบนั้นนะ วันนี้ผมก็เลยรอมันอัปเดตแล้วมันก็มาแล้วนั่นแหละ แล้วก็เป็นอัปเดตที่ค่อนข้าง มันดูไม่ค่อยมีคอนเทนต์เท่าไหร่นะ แต่ก็ มีผลเข้ามาให้เราเล่นกันแล้วนะครับ แก้เบื่อรอไปก่อนนะ อะไรประมาณนั้นแหละ เจ้าของเกมอาจจะคิดอย่างนั้นนะ จริงๆแล้วเนี่ย คนเขาอาจจะแบบรอเกาะใหม่ก็ได้นะ แต่ว่า เขากลับยัดผล Gura เข้ามาแทน แต่ก็ไม่เป็นไรครับ เขายัดเข้ามาเราก็มาใช้ให้ดูนะ ไม่ว่าเกมจะอัปเดตอะไรเข้ามาผมก็จะมาทำให้ดูนะครับ อืม ก็บอกไว้ก่อนเลยนะว่าผล Gura เนี่ย มันไม่มีการ burn หรือว่า damage ย้อนหลังนะ เหมือนผลไฟอะไรพวกนี้ไม่มีนะ แต่ว่า จุดเด่นของผล Gura เนี่ยจะเป็น stun สัดส่วนใหญ่นะครับ ถ้าใครไม่เชื่อเนี่ยก็ลองดูได้เลยนะครับ ก็มาดู skill แรกของผล Gura กันเลยนะทุกคน skill แรกเนี่ย ไฮโปเซน ไฮโปเซนเหรอไฮโปเซนที่ อ่านยังไงก็ไม่รู้นะครับ ดูนะครับ นี่ skill นี้ไม่ stun แต่ว่า damage หนึ่งพันสองร้อย
Wow.
เมื่อกี้หนึ่งพันสองร้อยมันติดคีหรือยังยังไม่รู้เลยนะ ลองดูหน่อย ไม่ติดคีนะครับ ลองดิ มันติดคีได้หรือเปล่าเนี่ยผลเนี่ย ผมไม่เคยตีติดคีเลยนะ แต่ที่ cooldown มันเร็วเนี่ยเพราะว่าผมมี stat Tactician นะครับ ก็นั่นแหละ มันเลย cooldown ลดไปยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์นะทุกคน ทำไมมัน damage ไม่ติดคีเลยวะ ก็เมื่อกี้ก็เป็น skill แรกนะ อย่างที่เห็น ติดคียากมากเลยนะผล Gura เนี่ย มาดู skill ที่สองกันเลยครับ Helmet Splitter ไหน กระโดดตบพื้นนะครับ ทำไม damage มันกระจ่อยลอยกันวะ โอ้ย มันเป็น skill stun แน่เลยครับก็เลยให้ damage มันกระจ่อยลอยขนาดนี้นะ damage แค่สองร้อยเองล่ะ เออปัง ใช่ครับ แค่สองร้อยเอง แต่ก็อย่างที่เห็นนะ มัน stun นะครับ นี่เห็นปะ ลงไปนอนกับพื้น จงคุกเข่า เฮ้ย พอพอหยุดเบียว ก็มาดู skill ที่สามกันเลยครับ Earth Shaker นี่ มันทุบไปข้างหน้านี่หว่าไอ้ skill cooldown แม่งอย่างเร็วเลยนะครับ แล้วก็น่าจะเป็น skill ที่เล็งไม่ได้ แต่ว่ามันจะปล่อยมาข้างหน้าอย่างนั้นนะ เอ้ย skill นี้ใช้ได้ครับ โคตรโหดเลย ไอ้ skill นี้เอาไว้ใช้กับตัว R หรือเปล่า ลองดูนะ ไม่ได้ดิใช้ตัว I นี่มันกระเด็นขึ้นฟ้านะครับ เฮ้ยแต่ผล Gura hitbox มันใหญ่น่าลองดู อืม นี่ไง มันไปนอนอยู่บนอากาศเลย <laughs> โอ้ยมันเอาไว้ใช้ได้กันจริงด้วยนะอือไม่โดน โอ้ รีบไปหน่อยครับ ปิ้ว ปิ้ว นี่นะครับ นอนกลางอากาศเลย ก็มาดู skill สุดท้ายกันเลยนะครับ skill สุดท้ายเนี่ยจะเป็น ulti นะครับ คอยดู ปูมเอ้ย ulti มันใช้ได้อยู่นะครับ ก็ damage ประมาณสามพันมั้ง ulti มันอะ เพราะว่ามันโดนรัวๆนะ อย่างที่เห็นเมื่อกี้เลยนะครับ ก็อย่างที่ผมบอกไปนะผล Gura เนี่ย มันก็จะเป็นผลสาย stun นะ เป็นไง โหดดีนะ ไหนเราลองใช้ skill ใส่คนกันดีกว่าทุกคนผล Gura เนี่ย อย่างที่ทุกคนรู้ๆกันนะครับ วันนี้เนี่ยเรามารีวิวผลเดียว เพราะฉะนั้นเนี่ยคลิปนี้เราจะมีเวลาอีกนิดนึงนะ เราก็เลยมีเวลาผล Gura ไปไล่บูลลี่ชาวบ้านเขาได้ครับ ถ้าใครอยากดูว่าผล Gura เอาไปใช้ตีคนแล้วเป็นยังไงเนี่ยก็ลองดูนะครับ เห็นบุคคลข้างล่างพวกนั้นไหม ก็จะเป็นเหยื่อของเราในวันนี้นะครับทุกคน มีเพื่อนมาอยู่ในแก๊งหรือเปล่าวะเนี่ยไม่รู้แต่ขอโดดไปหน่อยแล้วกัน เอ้า safe zone เหรอเออไม่ใช่ safe zone ไม่ใช่ safe zone ไม่ใช่ safe zone อืม เอ้ย Black Leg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  นี่ <laughs> เอ้ยมัน stun แบบปล่อยไม่ให้ออกเลยนะผล Gura ตัวแตก <laughs> เฮ้ยผมโคตรบูลลี่อ่ะ แต่ไม่เป็นไรครับผมรู้ว่าเขาจะให้อภัยผมนะ อืมให้อภัยผม ให้อภัยผมนะให้อภัย ให้อภัยเออให้อภัยไหมฮะ นี่ไงเรา โอ้ย ขอโทษ ไม่ อืม อืม อืมเขาตายแล้วใช่ไหมเนี่ยเอ้ยยังไม่ตาย ยังไม่ตายยังไม่ตายยังไม่ตาย ยังไม่ตายเหรอ เอออืม <laughs> โอ้ยบนกุลาแม่ง เออ เออ โอ้ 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 ไอคนนั้นก็ใช้ Black Leg นะครับ damage Black Leg นี่แรงใช้ได้เลยนะ ผมเกือบตายเลย โอ้ เลือดเขาก็เยอะใช้ได้เลยนะโดนมาเยอะขนาดนั้นแล้วเนี่ยยังไม่ตาย เห็นหรือยังครับทุกคนผล Gura บวกกับ stat Tactician เนี่ย มันจะกลายเป็นผลของ spammer ทันทีเลยนะครับก็ คนที่เดินเข้าไปเนี่ยก็คงจะรู้สึกแบบเอ้ยมึงจะ stun อะไรกูนักหนาวะมึงปล่อยกูได้แล้วอะไรประมาณนี้นะทุกคน ก็ถ้าเกิดใครอยากสัมผัสผล Gura สายสแปมเนี่ยก็อย่าลืมเอา class Tactician มาให้ได้นะครับทุกคนมันจะเป็นอะไรที่เฮฮามากๆเลยนะครับก็ถ้าเกิดใครอยากดูอีกรอบผมก็จะทำให้ดูอีกรอบหนึ่งนะครับ กับผล Gura อืออืมอืมอืม อืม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  โอ้ยขอโทษเอ้ยพวกนี้เขาเวลน้อยนี่ว่าคนเวลเยอะไปไหนวะนั่นไง เอ้าคนเวลเยอะมันก็ตายแล้วนะครับแล้วทำไมรอบนี้มึงตายง่ายจังวะเออ อือ ทำไมเมื่อกี้ถึกจังเลยเออบล็อกได้ครับบล็อกได้ผลแสงอ่ะ ไม่ได้แอมไม่ได้แอมผมหรอก อืม บล็อกทำไมบล็อกทำไมเออ ก็เป็นไงบ้างทุกคนนั่นก็เป็นทั้งหมดของผล Gura ในวันนี้นะครับอย่างที่ทุกคนเห็นนะอัปเดตมันมีน้อยผมก็เลยไม่ค่อยมีอะไรมาทำให้ดูสักเท่าไหร่นะ ก็ถ้าเกิดใครอยากให้ผมทำอะไรเนี่ยก็ลองคอมเมนต์กันเอาไว้ได้นะครับจริงๆแล้วเนี่ย ผมอาจจะสามารถทำอะไรอีกหลายๆอย่างได้นะครับแต่ว่าผมไม่รู้ว่าควรทำหรือเปล่าแค่นั้นเองนะก็ถ้าเกิดใครอยากให้ผมทำอะไรเนี่ยก็ลองคอมเมนต์บอกเอาไว้ได้ครับผมก็จะลองเอามาทำให้ดูนะครับทุกคนแล้วก็ถ้าเกิดใครมีคำถามเนี่ยก็ลองถามกันเอาไว้ได้นะครับแล้วก็สุดท้ายเลยนะครับใครชอบเนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์กันเอาไว้ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปของผมนะก็วันนี้เนี่ยก็ขอตัวจากไปก่อนนะครับทุกคนเจอกันใหม่วันหน้าครับ วันหน้าเนี่ยผมจะมาเล่นเกมอะไรก็หลุดนะครับทุกคน วันหน้าเนี่ยผมจะมาเล่นเกมอะไรก็คอยดูกันได้เลยนะครับ แล้วก็ใครยังไม่ได้เข้า Discord เนี่ยก็อย่าลืมเข้า Discord มากันด้วยนะครับ ก็อย่างที่เห็นนะก็มีคนพูดคุยกันอยู่นะครับเอาล่ะวันนี้เนี่ยก็ขอตัวจากกันไปก่อนนะครับ เจอกันใหม่วันหลังครับ สวัสดีครับ